งวงแดงที่แกฆ่าตายในสนามรบ นั่นแหละพ่อของข้า
กุหลาบมอนเบ่งบานกลางไฟศึก ถนอมกลิ่นละออแม้ร้อนราน แม้เปลวเพลิงโหมซัดทุกวันวาน ยังหอมหวานแฝงฝันกลางควันไฟ เสียงสนั่นกลองดังขยมขวัญ นักรบเอ๋ยปลีประจันมิหวั่นภัย เหล่าทวยเทพทอดพระเนตรลงมาไกล เห็นศึกใหญ่เดือดดาลทั่วฟ้าดิน ข้าทำศึกตัวตายไม่สะท้าน แม้คมดาบละหารไม่หวั่นไหว เลือดนักรบหลั่งรินจนสิ้นใจ แต่ศักดิ์ศรียิ่งใหญ่เกินชีวี กุหลาบมอญชูช่อแม้ไฟล้อม เลือดฉลอมชั่วล่าเรามนทินแม้
ข้ายอมแลกทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ก็ดูหน่อยสิว่าน้ำหน้าอย่างแก เอาชนะพ่อข้าได้ยังไง